มาแล้วครับ ขบวน ห้าห้าหก นะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดสองทุ่ม ยี่สิบแปดนาทีนะครับ แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่าย ห้าหก นะครับ ผมตั้งใจมาถ่ายรถขนหญ้านะครับ ขบวน สองสองศูนย์สาม นะครับ แต่พอดีมีขบวน ห้าหก วิ่งมาพอดีนะครับ ไปแล้วครับ ขบวน ห้าห้าหก นะครับ